Happy New Year เดี๋ยวนะ นี่มันกลางเดือนกุมภาแล้วนี่หว่า คือจริงๆตอนตัดต่อมันก็กุมภาแหละ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะตัดต่อเสร็จเมื่อไหร่อะนะ โอ้ยให้ตายเถอะ สงสัยหลับนานไปหน่อย <laughs> แต่ช่างมันเถอะ จะเดือนไหนมันก็ปีใหม่เหมือนกันแหละน่า แล้วรู้ไหม มันไม่สายไปหรอกนะที่จะทำอะไรใหม่ๆนะ ฉะนั้นปีใหม่นี้ผมขอนำเสนอ Edit Shuffle ซึ่งในซีรีส์นี้ผมจะท้าทายตัวเองในการทำผลงานชิ้นเอก โดยการสุ่มรูปมั่วๆ และเอามายำรวมกัน เข้า Photoshop แล้วก็ตัดต่อออกมาเป็นผลงานศิลปะสุดล้ำเลิศ ใช่แล้ว รูปมั่วๆที่ผมหาได้ ไม่ว่าจะเป็นหมูหมากาไก่ หรือไม่ว่าจะเป็น นั่นแหละ เอาเป็นว่าถ้าพร้อมแล้ว งั้นก็มาเริ่มกันเลย โอเค ตอนนี้เราก็อยู่กับวงล้อสุ่มรูปภาพของเรานั่นเอง ก็จริงๆก็ตอนนี้ก็ตื่นเต้นมากเลยนะ เพราะไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อนเลย ไม่เคยสุ่มรูปภาพมั่วๆ ก็ลองตัดต่อเข้ากันให้มันเป็นรูปดีๆสักรูป แต่ก็ถือว่าเป็นการท้าทายตัวเองเหมือนกัน ก็ไหนๆก็มาเริ่มกันเลยก็แล้วกัน โอเค แค่รูปแรกก็ <laughs> ค่อนข้างที่จะสมองตัน <laughs> ทีเดียว เป็นถนนสี่แยกสินะ จากมุมสูง ค่อนข้างจะคิดหนักเลยว่าจะเอารูปนี้ไปตัดต่อยังไงดี โอเค นั้นก็ไปรูปต่อไปเลยกันแล้วกัน โอเค เป็นทีวี ได้ อันนี้น่าจะเป็น object หลักของเราแล้ว น่าจะเป็นตัวเอกของชิ้นงานนี้ <laughs> เพราะก็ต้องดูก่อนว่ารูปอื่นมีรูปอะไรมั่ง <laughs> Landscape โอเค ได้ landscape มาอันหนึ่งละ อันนี้เป็นภาพ landscape หิมะสินะ น่าจะใช้เอาไว้ทำ background ได้นะ <laughs> โอเค มา เราก็ไปดูรูปต่อไปกันเลย รูปที่4 <laughs> Landscape อีกอันละ โหไม่เข้ากับเมื่อกี้เลยอันเมื่อกี้มาแบบหิมะตอนเช้านะอันนี้ก็เป็นแบบเมืองแบบตึกสูงๆตอนกลางคืนแบบมีไฟสว่างสว่าง <laughs> โอเคโอเคโอเค ค่อนข้างที่จะยากนะเนี่ย ไหนก็ต้องมาดูรูปสุดท้ายว่า <laughs> มันจะช่วยเรามากขึ้นไหมหรือว่ามันจะทำให้มันยากกว่าเดิม โอ้โห โอ้ โอ้ เจออันนี้เข้าไปนี่ตึบเลย <laughs> เป็นหน้าจอ Matrix <laughs> โอเคโอเค Matrix สินะน่าสนใจเหมือนกันแต่ก็น่าจะ คิดหนักอยู่ว่าจะทำยังไงดี โอเคยังไงก็ ไปกันเลยละกันโอเคก่อนที่เราจะเริ่มกันเรามาทบทวนรูปทั้งหมดที่เราได้มาก่อนละกัน ซึ่งรูปแรกที่เราได้ก็คือรูปถนนรูปที่2คือรูปทีวีเก่าๆรูปที่3คือ landscape หิมะรูปที่4คือ landscape เมืองและรูปสุดท้ายก็คือหน้าจอที่มี Matrix นั่นเอง แต่ยังไม่จบเพียงเท่านี้เพราะก่อนหน้านั้นผมได้ทวีตลง Twitter ถามว่าคนมีรูปอะไรบ้างดีนะซึ่งก็มีอยู่2คนต่อมา คนแรกก็คุณโทกะนั่นเองไหน โอเคก็ได้แหละ งั้นคนต่อไปอ๋อพี่เลโอน่าของเรานั่นเองไหนดูซิเขาจะเอารูปอะไรมา ผมว่าเรา เข้า Photoshop กันดีกว่านะ ตอนนี้เราก็อยู่กันใน Photoshop ซึ่งไอเดียในการทำโปสเตอร์ของผมเนี่ยอยากให้มันเป็นแนวไซไฟก็เลยเห็นรูปนี้แล้วก็ทำการใช้ Pen Tool เนี่ย mark จุดแต่ละจุดตรงพวกตึกสูงๆอะนะแล้วก็ทำการแมสมันออกมาทั้งหมดก็จะได้กลายเป็นแบบนี้ เสร็จแล้ว แล้วก็ทำการเล่นสีปรับ Hue Saturation นิดหน่อยก็จะทำให้มันกลายเป็นแบบนี้นั่นเอง ผมอยากให้โทน background เนี่ยมันมีสีมืดๆออกน้ำเงินน้ำเงินหน่อยนะ ผมก็ทำการก๊อปตึกแล้วก็วางซ้อนๆกันเยอะๆให้มันมีมิติมากขึ้น ทีนี้ก็ ผมก็ต้องการ รูป background สินะก็ต้องการสีพื้น background ก็เลยใช้รูปนี้แล้วกันเพราะว่ายังไงผมก็ต้องใช้ทุกรูปอะนะ ก็ได้เป็นคล้ายๆท้องฟ้า แล้วก็ทำการปรับให้มันมืดๆหน่อยแล้วก็ปรับพวกตึกข้างหลังให้มันมืดตามจะได้มีมิติและ ระยะที่ ถูกต้องมากขึ้น เสร็จแล้วก็ทำให้พวก ตึกหลังๆมันดูจางๆหายไปกับหมอกนะ ทีนี้มันก็จะมีมิติที่สมจริงมากขึ้นซึ่งจากการทำไปผมรู้สึกว่า composition แบบแนวตรงมันรู้สึกน่าเบื่อไปผมก็เลย ลองทำแบบเฉียงๆดู ซึ่งก็ออกมาดูดีใช้ได้เลยฮะ ซึ่งผมยังมองว่า background เนี่ยมันยังไม่ค่อยมีอะไร ผมก็เลยกลับไปที่รูปเดิม แล้วก็ทำการเลือกมาสักตึกหนึ่ง แล้วผมก็ทำการแมสมันออกมาเป็นเหมือนกับเสาต้นหนึ่งอะนะ เสร็จแล้วก็ทำการยืดให้มันใหญ่ๆ แล้วก็ทำการปรับนิดหน่อยเพื่อให้มันเข้ากับโทนของภาพเหมือนเดิม แล้วก็เนื่องจากมันเป็นเสาใหญ่ ผมก็อยากให้มันแบบอยู่หลังๆ เป็นจางๆ ก็เลยทำให้มันจางๆเหมือนหมอก ต้นเดียวก็คงยังไม่พอก็เลยเพิ่มอีกต้นหนึ่งเข้าไป ก็จะเป็นเสาสองต้น ทีนี้เราก็เหมือนกับอยู่ในเมืองไซไฟเหมือนกับเมืองในแมทริกละ ทีนี้ก็เข้าธีมของโปสเตอร์เราแล้วล่ะ ต่อไปก็มาที่ Object ตัวเอกของเราเลยก็น่าจะเป็นทีวีเก่าๆอันนี้นี่เอง ซึ่งก็เริ่มจากการแมสมันออกมาก่อนเลย ทีนี้เราก็ได้ทีวีของเรามาแล้ว แล้วผมก็ทำการจัด compo ว่าจะวางยังไงดี แล้วก็ทำการจัด Perspective ให้มันถูกต้อง แล้วก็ได้ออกมาเป็นแบบนี้นะ เสร็จแล้วก็ทีนี้ก็เราก็จะมาทำการปรับโทนสีภาพ ให้มันเข้ากับ background เหมือนเดิม เล่นกับ Hue Saturation นิดหน่อย แล้วก็ปรับ fill ให้มันไม่สีน้ำเงินเกินไปนะ เพราะว่าทีวีจะสีน้ำเงินทั้งหมดไม่ได้ เราก็จะได้ภาพอย่างนี้ ทีนี้ก็ทีวีเนี่ยก็จะเริ่มเข้ากับ background ของเราละ แล้วก็ทีนี้เนี่ย Perspective มันถูกต้องก็จริง แต่ว่า Object มันแปลกๆ เพราะว่ามันดูไม่เหมือน 3D ดังนั้นผมก็เลยจะทำให้ทีวีเนี่ยมันออกเป็น 3D ขึ้นมา โดยการวาดพื้นแล้วก็ body ด้านข้างของมัน แล้วทำการ copy texture ของทีวีเนี่ย แล้วก็ทำการวาง ก็paint มัน ทำการแต่งเติมสีอะไรนิดหน่อย แล้วก็ได้เป็นแบบนี้อะนะ ค่อนข้างดูดีใช้ได้เลย ก็ทำการ paint texture ให้เต็มทั้งตัว body ของทีวี เสร็จแล้วก็เหลือเรื่องเงา ก็เลยทำการ paint เงาไปให้มันดูมีมิติแล้วก็สมจริงมากขึ้น เสร็จแล้วต่อไปขั้นต่อไปผมก็ทำการเลือกตรงหน้าจอของทีวีทั้งหมด แล้วก็ทำการ paint สีเขียวเข้าไป แล้วก็ใส่เบลอนิดหน่อย นี้ก็จะเหมือนกับแสงเนี่ยออกมาจากหน้าจอ เล่นกับ Layer Mode นิดหน่อยก็จะได้สีแบบนี้ ทีนี้ผมก็เลยเพิ่ม Hue Saturation มาใส่ทีวี ปรับสีให้มันคล้ายๆกับตัวแสงที่ออกมาจากหน้าจอ แล้วก็ทำการ Invert Mask แล้วก็ paint แค่ตรงพวกขอบๆมันนะ ให้มันเหมือนกับว่าแสงตรงหน้าจอเนี่ยมันตกกระทบมาที่ทีวีจริงๆ จะได้มีความสมจริงมากขึ้น เป็นไงล่ะ ค่อนข้างสวยใช่ไหมล่ะ <laughs> แต่มันก็จะเป็นโปสเตอร์ผมไม่ได้ถ้าไม่มีผมนะ ก็เลย เอาผมใส่เข้าไปในหน้าจอ <laughs> ทำการเล่นกับ layer mode นิดหน่อย แล้วก็ปรับไปปรับมาก็จะได้เป็นแบบนี้นะ แล้วก็ทำการ ลบๆส่วนที่มันเกินมานอกจอ จะได้เหมือนกับว่าผมอยู่ในจอจริงๆ โอเค ต่อไปก็เป็นภาพ Matrix สินะ ผมก็ทำการเลือกส่วนหนึ่งของ Matrix มา เสร็จแล้วก็ทำการมาวางใส่โปสเตอร์ ขยายใหญ่ๆ ทำให้มันเหมือนกับตกไปพร้อมผม ก็จะทำให้ภาพนี้เหมือนกับว่าผมกำลัง อยู่ในโลก Matrix ที่กำลังล่มสลายน่ะ ซึ่งพอทำไปผมก็รู้สึกว่ามันดูขาดอะไรบางอย่างไปอยู่ ผมก็เลย กลับมาที่รูปนี้อีกแล้ว <laughs> เสร็จแล้วก็ทำการ ก๊อปตึกนี้ออกมา แล้วก็วางทับตัว Matrix ให้เหมือนกับว่าตึกมันกำลังสลายกลายเป็น Matrix นั่นเอง ปรับโทนสีให้มันเข้ากับรูป แล้วก็ทำการปรับสีของ Matrix ให้มันกลายเป็นสีส้มนะ จะได้ตัดกับแสงหน้าจอแล้วก็เข้ากับตัวผมด้วย ทำแค่ข้างเดียวมันอาจจะไม่พอ เพราะว่า มันจะทำให้องค์ประกอบโดยรวมของรูปภาพมันไม่เท่ากันนะ ก็เลยทำอีกข้างไปด้วยเลย เอาล่ะ มาที่รูปที่คุณโทกะให้มากัน ก็ผมก็จะเอาแก้วน้ำส้มนี้ไปใช้นะกันนะ ก็ทำการแมสด้วย Pen Tool แล้วเราก็จะได้แก้วน้ำส้มออกมานั่นเอง แล้วก็ทำการปรับขนาดนิดหน่อย ลบ ตรงขอบข้างบนออกเพื่อให้ Perspective เนี่ยมันจะได้ไม่ผิดเพี้ยน แล้วก็ทำการวาร์ปใหม่เพื่อให้แก้วมันโค้งขึ้น ทีนี้มุมมองของแก้วเนี่ยมันก็จะดูสมจริงมากขึ้น ก็ทำการปรับโทนสี แล้วก็ใส่แสงตกกระทบนิดหน่อย ทีนี้ก็จะดูโอเคขึ้นละ โอเค ต่อมาก็รูปนี้ ตอนแรกก็ไม่รู้จะทำอะไรกับรูปนี้เลย แต่พอดีเจอตรงนี้ที่เป็นหิน ก็เลยทำการใช้ Lasso Tool แล้วก็ดึงมันออกมา ทำการขยายหน่อยๆ แล้วก็วาดให้มัน 3D มากขึ้นนะ เพราะว่ามันขาดตรงขอบ แล้วก็ทำการก๊อปมันมาอีกอัน แล้วก็แมสลงตรงขอบทั้งสอง เพื่อให้มันได้ texture หินเหมือนกันทั้งคู่ ทีนี้ก็จะทำให้หินเนี่ยดูเหมือน 3 มิติมากขึ้นละ ก็จะเป็นเหมือนก้อนหิน อันหนึ่งที่ตกไปพร้อมกับเราอะนะ ทำการใส่เงานิดหน่อยแล้วก็ปรับโทนสีทีนี้ก็จะดูเข้ากับภาพมากขึ้น แล้วก็ใส่แสงตกกระทบที่มัน ตกกระทบมาจากแสงของหน้าจอนะ โอเคค่อนข้างดูดีใช้ได้เลย แล้วก็เพิ่มไปอีกสัก 3-4 อัน ให้เหมือนกับว่ามันตกไปพร้อมกับเราด้วย แล้วก็ใส่แสงตกกระทบเพิ่ม เพราะว่ามีแสงที่มาจากตัว Matrix ด้วยนะ ซึ่งผมก็กลับมาที่รูปนี้ เพราะว่ารู้สึกว่าใช้น้อยไปหน่อยนะเพราะก่อนหน้านี้ก็ก๊อปมันมาแค่ท้องฟ้าเพื่อมาใช้เป็น background เอง ครั้งนี้ผมก็เลยก๊อปป่าไม้ในรูปเพื่อเอามาทำเป็นเหมือนกับหญ้าที่จะขึ้นตามหินน่ะ เอาละเหลือภาพนี้ภาพสุดท้ายแล้วสินะ ก็ภาพที่พี่เลให้มา จริงๆมันเป็นไฟล์ GIF ใช่ไหมล่ะ ผมก็เลยทำการ screenshot มาแทน แต่ว่าด้วยความที่ screenshot มาภาพมันก็เลยไม่ชัด ฉะนั้น ผมก็เลยทำการตัดสินใจว่า งั้นผมจะวาดขึ้นมาใหม่เอง แล้วก็ทำการเติมแต่งภาพให้มันเสร็จสมบูรณ์ไปเลย ในที่สุดก็เสร็จสักทีสินะ ออกมาสวยมากๆเลย ผมก็ไม่อยากจะเชื่อฝีมือตัวเองเลยว่าทำอะไรแบบนี้ได้ ยิ่งเป็นครั้งแรกซะด้วยที่ลองทำอะไรแบบนี้ ก็ สนุกดีเหมือนกัน ยังไงก็ถือว่าเป็นการฉลองครบรอบ1 ปีของ channel นี้ไปเลยก็แล้วกัน สำหรับใครที่ติดตามมาตั้งแต่แรกก็ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนนะ ผมจะพยายามทำต่อไปเรื่อยๆ ยังไงก็อาจจะสายไปหน่อยแต่ก็ สวัสดีปีใหม่นะ <laughs> แล้วก็เจอ กันในเร็วๆนี้ล่ะ แล้วเจอกันล่ะ บ๊ายบาย